หวัดดีจ้า บ่มีคลิปหยังสิอัดลงก็เลยเอาคลิปทำบุญมาฝากกันเนาะ อั่น วัดอยู่ในเกาหลีเนาะ วัดอยู่ อั่น อิหยังเกาะน้อง โอ๊ย ลืมชื่อ น้องนุ่นเพิ่นพาไป แม่น้องเลก็เดินทางสายกลางนี่ก็เพื่อนเพื่อนเนาะ ตกเย็นมากมากะพากันไปสังสรรค์ เพื่อนอ้อนก็เป็นห่วง <laughs> เพื่อน เพื่อนอ้อนเพื่อนรักเนาะ มาจากเมืองไทยบอกเพื่อนเพื่อนอย่าตึงหลายเด้อ ก็เลยบอกว่า ฮ้าย บ่ตึงดอก มื้อห่าลางมื้อก็หย่อนอยู่ หย่อนจนหดก็มีว่าซั้นเถาะ แม่น้องเลก็อาดซะเหลือเกิน ก็เอาบุญมาฝาก เดี๋ยวไปฟังเสียงบุญกันเลยเนาะ
แล้วเร็ว เอาเอาสาว มาลองเพลง มาซีนั่ง
เก้าสี่สองแปดสี่
ใส่เบิ่งกันนะ ใส่เบิ่งกันนะ วิธีเลือกเพลงเกาหลี มีเพลงไทยนะคะ
เอาเอาพวกอันเอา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 
เพลงไทยมี พี่อย่างนี้ อันนี้
เก้าสี่สองสามสี่
นั่งเลือกเอียง
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เก้าสี่สองสามสี่เอียง พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักเธอปะโท
พรุ่งนี้ไม่ใส่ที่จะรักกัน
<laughs> นอกสายตานี่ว่า โอ้ยมีแต่เพลงสมัยเป็นสาว
เออ
อันอันแล้ว 조금 이따가
อ๋อ มาแล้ว แม่ดองเล่บ่กินเบียร์ โอ้ย น้องสาวรู้ใจแท้ปะ
หนูเออหนูเอาโฟมมาให้
เอาโค้กมาให้กินทั้งคืน เบิ่งเด้อคนกินโค้กสิเมากว่า
얼음 얼음 얼
คนคนกินเบียร์
네
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงสีอะไรนะบอกมา
เก้าสี่สองสามสี่
เออเลือกเพลงก่อนเด้อเลือกเพลงก่อนเด้อ
สี่
เด็กๆกินคือเสียงดีแท้เข้าท้ายทั้งปีก่อนอยู่
สอง
เอาคุณหนูใส่เออคนไหนโอ้เสียงดีเถอะวะป้าโถคือร้องเพลงเก่งแท้แม่น้องเล่ไปเก่ง